พูดถึงซาลาเปาซาลาเปาก็มาครับ อันนี้ไส้อะไรไม่รู้
ครีมลาวาครับ
ครีมลาวา นี่เป็นเป่าฮื้อ เป่าฮื้อก็มีฮักเก่าทัฟเฟิล ดูครับ ปึ๊บ เป็นไข่หวาน
ไข่หวานหน้ากุ้งครับ
เป็นแซลมอน
แซลมอนซีฟู้ด
ซีฟู้ดคือขนมจีบ
จีบทัฟเฟิลครับ
อ๋อจีบทัฟเฟิลหอยเชลล์กับกุ้งผสมกันอยู่ในนี้ ซาลาเปา
ซาลาเปาชาไทยครับ
อ๋ออันนี้คืออะไรกัน
จริงๆซา อันนี้จะเป็นกุ้งแกงกะหรี่ครับ
เขาหยกนี่มันจะมีความเป็นเหมือนข้นๆดูหมูฮะ โอ้โหนี่เป็นหมูสามชั้นน่ะ แล้วก็เนื้อ นะครับ มี ดูเป็นอาหารเช้าของทางใต้
ครับ
ทางใต้เขามากันแบบนี้
ใช่ครับที่ร้านจะเรียกพวงเก๋าครับ
พวง
พวงเก๋า
เก๋า
แขกตามดอย
สวัสดีครับ FC แขกตามดอยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ซอยรามอินทรา 19 แยก 14 นะครับ มีร้านอยู่หนึ่งร้านที่มาทานแล้วประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็อร่อยมากๆเป็นอาหารได้ทั้งอาหารเช้าและอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคนมักจะทานเป็นอาหารเช้าถ้าทางใต้นะครับหรือเป็นอาหารกลางวันนั่นก็คือร้านคนแซ่เจ็งติ่มซำทำสดด้วยนะครับแม่ อยู่ใกล้บ้านผมด้วยแล้วก็มาไม่ยากครับมาถนนรามอินทราเข้ามาในซอยรามอินทรา 19 เนี่ยขับเข้ามานิดเดียวก็เจอร้านนี้แล้วนะครับซึ่งเขามีติ่มซำทำสดแบบเยอะแยะมากมายนานาชนิดมากๆแล้วก็มีอาหารอื่นๆด้วยเยอะไปหมดมีของหวานด้วยมีกาแฟด้วยนะครับสำหรับร้านคนแซ่เจ็งติ่มซำนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาแฟนคลับ FC แขกตามดอยและคุณผู้ชมเข้าไปดูไปชิมไปชมกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในและเข้าไปชิมอาหารของร้าน คนแซ่เจ็งติ่มซำกันครับติดตามครับ ครับเข้ามาในร้านแล้วร้านใหญ่ มากนะครับแล้วก็มีแอร์เย็นสบายนะครับรวมถึงนี่ฮะติ่มซำที่ผมบอก เป็นไงฮะ มาเลือกเลยครับและราคาก็ต่อเข่งนะไม่แพงนะครับก็เริ่มต้นที่18 บาทมี28 บาทมี38 บาทก็แล้วแต่วัตถุดิบที่เขาใส่แล้วก็ปรุงลงไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาหารของคนแซ่เจ็งครับ ครับนี่บุกเข้ามาข้างหลังร้านนะครับก็จะมี เข่งนะฮะของติ่มซำที่นึ่งกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับและเนี่ยตอนนี้ทางด้านหลังก็กำลังเตรียม เมนูที่จะให้รายการแขกตามดอยได้ชิมได้ชมแล้วก็ได้ดูกันนะครับทำสดสดจริงๆครับเดี๋ยวดูครับ
458
และนี่ก็คืออาหารนะครับติ่มซำทำสดของคนแซ่เจ็งติ่มซำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับเบสน้องเบสเบสก็เป็นเหมือนผู้บริหารร้าน
ครับ
<laughs> เป็นเจ้าของร้านดูแลทุกสิ่งอย่างวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับกับรายการของเรากับแขกตามดอยนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ยังไม่ใช่ของนึ่ง
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี้เข้าไปบุกมาแล้วเป็นของนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะของทอด
อันนี้เป็นของทอดครับ
เดี๋ยวเราออกมาเลยมานี่มีอะไรของทอดเยอะมาก
อันนี้เป็นปูนิ่มครับ
คืออยากจะบอกกับทุกๆคนนะฮะว่าร้านนี้นี่คือไม่ต้องห่วงครับมันมีทุกอย่าง นี่ของนึ่งมาแล้วนี่เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
อันนี้ของนึ่ง
อันนี้นี่ของนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูของทอดก่อน นี่ของทอดเขาก็มีหลากหลายชนิดมากมาย
อันนี้เผือกทอด
มีเผือกทอดด้วย <coughs> นี่เห็นไหมฮะคือตอนแรกที่เห็นเนี่ยในคลิปนะครับของ TikTok อ่ะ เขาถ่ายมาดูร้านไม่ใหญ่ แล้วจนอันนี้ผมพูดเลยผมต้องโทรมาผมกลัวเดี๋ยวผมไม่มีที่นั่งไม่มีที่นั่งทานก็เลยโทรมาจองแต่ปรากฏว่าเข้ามาในร้านนี่มันแบบมันภัตตาคารจีนเลย
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่มันใหญ่จริงๆคือมันโอโถงแล้วก็มันมีแอร์เย็นสบายแล้วก็โต๊ะแต่เยอะแยะแล้วก็มีโต๊ะจีนด้วยโต๊ะกลมด้วยแล้วติ่มซำอย่างที่เมื่อกี้เห็นนะฮะมันคือแบบมันเยอะมากจริงๆแล้วก็เริ่มต้นก็ไม่แพง
ใช่ครับเริ่มต้นเข่งละ28ครับ
เริ่มต้นเข่งเลย28 บาท
ใช่ครับ แล้วก็จะมีซาลาเปาซาลาเปาก็จะเริ่มต้นลูกละ18 บาท
อ๋อ เริ่มต้น18 บาทเอง
ใช่ครับ
ดูนะฮะนี่เดี๋ยวนะไม่หยุดไม่ยั้งเลยไม่หยุดไม่ยั้ง <laughs> เยอะจริงเดี๋ยวอันนี้ซาลาเปาเนี่ยพูดถึงซาลาเปาซาลาเปาก็มาครับ อันนี้ไส้อะไรไม่รู้
ครีมลาวาครับ
ครีมลาวาโอ้มีครีมลาวาด้วยแล้วก็นี่ถัดมาเดี๋ยวไล่เรียงทีละอันเลยอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ
อันนี้มันเป็นเหมือน ไส้
เป่าฮื้อเป่าฮื้อครับใช่ใช่เป่าฮื้อน้ำแดง
เป่าฮื้อ นี่เลยฮะ เจ้าของจำไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะมันเยอะจริงรวมแล้วน่าจะมีเป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อยครับเป็นร้อย
นี่เป็นเป่าฮื้ออ่ะ เป่าฮื้อก็มี
อันนี้เสี่ยวหลงเปา
นี่เสี่ยวหลงเปาก็มาฮะดู แล้วดูน่าทานด้วย คือใครเป็นลูกค้ามาทานอยากจะไปหยิบอะไรทานก็ไปเลือกได้เลย
ช้อปปิ้งกันเลยครับ
อันนี้เป็นมะระ
มะระจีนครับ
กับ มะระจีนด้วยกับหมูสับกับมะระจีนนี่อันนี้นี่คือไฮไลท์เลยฮะ
ฮะเก๋าทัฟเฟิล
วันนั้น ทักเก่าทัฟเฟิล ดูครับ กินแล้วเป็นมงคลนะมีทองคำเปลวแปะมาด้วยอันนี้เป็น signature
ครับ
เรียกได้ว่าถ้ามาร้านนี้ก็ต้องมา ลองอันนี้
ครับ
ต้องชิมอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นขาไก่
อันนี้ขาไก่เต้าซี่
เต้าซี่นะครับ ยังไม่หยุดยังไม่หมดครับเปิดต่ออันนี้เด็กๆน่าจะชอบดู ปึ๊บ เป็นไข่หวาน
ไข่หวานหน้ากุ้งครับ
ไข่หวานหน้ากุ้งนะครับอ่ะแบบของที่มันแซ่บๆเผ็ดๆก็เป็นแซลมอน
แซลมอนซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะครับอันนี้ดูสวยงามมากเลยอันนี้นี่อันนี้ก็ทำมาสวยเลยห่อ
ผักกาดห่อหมูครับ
ผักกาด
ข้างในเป็นไส้หมูครับ
ไส้หมูครับ
ครับ
อันนี้ของนึ่งยังไม่หมด นี่มาอีกอย่างหนึ่งนี่คือไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
นะครับ เยอะมากเยอะมากเดี๋ยว โต๊ะตอนนี้จะวางไม่พอแล้วฮะอันนี้คือขนมจีบ
จีบทัฟเฟิลครับ
อ๋อจีบทัฟเฟิลอันนี้เป็น
ใช่ครับ
อันนี้ฮักเก๋า
เป็น ใช่อันนี้ฮะเก๋าอันนี้เป็นขนมจีบ
นี่มีสองอย่างที่เป็นทัฟเฟิลแบบ แปะทองเปลว นะฮะเป็นมงคลเลยกินแล้วก็จะได้แบบเฮงๆนะครับนี่ดู หอยเชลล์กับกุ้งผสมกันอยู่ในนี้ โอ้โหตาย บางเมนูก็ยังไม่เคยทาน คือที่มาอย่างที่บอกครับมันหลากหลายมากๆยังไม่จบ
อันนี้ก็เป็น
นี่ซาลาเปา
ซาลาเปาชาไทยครับ
อ๋อ
จริงๆซาลาเปามีเป็น10 กว่ารสเลยใช่ครับ
เยอะ มีเยอะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดึงเอาที่แบบเด็ดๆแล้วก็เป็นขายดีหรือเป็น
ครับ
signature นะครับอันนี้เป็น
เป็นกุ้งพันสาหร่ายน้ำแดง
กุ้งพันสาหร่ายน้ำแดง
ครับ อันนี้ก็เด็กๆชอบ
อันนี้เป็นเส้นอูด้ง
ใช่ครับอุด้ง
อันนี้ เห็นไหมฮะ น่ากินทุกเข่งอันนี้คืออะไรกัน
อันนี้จะเป็นกุ้งแกงกะหรี่ครับ
มีกุ้งแกงกะหรี่ด้วย
กุ้งผงกะหรี่ครับ
โอ้โห
กุ้งผงกะหรี่
คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะกินแค่แบบคำสองคำอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะมันไม่ใช่แบบมาเป็นจานใหญ่ไปแล้วนี่แบบครบหมดทุกเมนูสุดท้าย
ขนมจีบกุ้ง
สำหรับของนึ่ง ขนมจีบกุ้ง
ครับ
อันนี้อร่อยครับผมชิมแล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามานั่งชิมกัน
อันนี้แค่บางเมนูบางส่วนเนาะ
ไม่ต้องห่วงครับเมื่อกี้ แฟนคลับเห็นแล้วมันเยอะมากมันเป็นร้อยดังนั้นก็เราจะดึงเอาที่แบบเป็น signature แล้วก็
ครับ
เป็นไฮไลท์นะแต่จริงๆมันไฮไลท์หมดแหละเพราะมันอร่อยหมดแต่เพียงแต่ว่าเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่น่าสนใจคืออันนี้ครับที่บอกว่า มาแล้วต้องลองเนี่ย
ฮะเก่า <laughs>
ก็คือฮักเก๋า ทัฟเฟิล นะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็มีน้ำจิ้ม ที่เด็ดมากนะฮะมี2อย่าง3อย่าง อันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มสูตรเมืองตรัง
อันนี้ของตังแท้ๆเลยครับ
ใช่ไหม เหรอ
ใช่ครับ
นี่น้ำจิ้มสูตรเมืองตรังนะฮะ ลงมาก่อนตืดนะครับแล้วก็มีอันนี้จิ๊กโฉเราทราบอยู่แล้วนะครับเป็นซอสเปรี้ยวอันนี้นี่
อันนี้ของทางร้าน
อันนี้เป็นสูตรทางร้าน
ครับใช่
อันนี้ต้องลอง เพราะมันจะผสมโอ้อ๋อมันไม่หนืดมันจะคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มเขาเรียกว่า
อันนี้ กุ้ยช่ายอะครับมันจะคล้ายๆกุ้ยช่ายน้ำจิ้มกุ้ยช่ายหน่อย
เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อน เฮ้ย มันเหมือนน้ำจิ้มกุ้ยช่ายแบบเหลวๆอ่ะ
ๆใช่
อร่อยนะมันมีความเปรี้ยว
<laughs> ครับ
เหมือนเอาไปผสมกันเอาจิ๊กโฉผสมกับสูตร
ใช่ มีหลายอย่างครับ
อ๋อเหรอ
มีใช่มีผสมหลายอย่าง
อ้าว อันนี้ฮะ เราต้องกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านเหมือนกัน ฮักเก๋าทัฟเฟิล คือกลิ่นทรัฟเฟิลมันแรงมาก ค่อนข้างชัดเจน ส่วนตัวแป้งก็ มีความบางพอสมควรนะครับแล้วก็ด้วยตัวไส้โอเคมากเลย ครับแต่อันนี้เป็นขนมจีบ
ใช่ครับจีบทรัฟเฟิล
อันนี้ก็เป็นขนมจีบทรัฟเฟิลครับ บางคนอาจจะไม่ชอบแป้งเยอะๆนะครับก็เป็นขนมจีบ นี่ อันนี้เราลองจิ้มน้ำจิ้มนี้บ้าง อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรเมืองตรังแท้ๆคนใต้เขาจะกินติ่มซำกันตั้งแต่เช้า
ใช่ ใช่ครับ จริงๆเขาก็จะกินกันสักบ่ายสองบ่ายสามเขาก็
ปิดร้านแล้ว
ปิดร้านแล้วใช่ <laughs> แต่ของผมนี่
แต่ว่าร้านนี้
เปิดยัน
เปิดตั้งแต่เช้าถึงกี่โมงฮะ
เย็นใช่ ครัวปิดทุ่มครึ่งครับ
ปิดร้านก็คือ2 ทุ่ม
ใช่ร้านปิด2 ทุ่มครัวปิดทุ่มครึ่ง
ก็คือ เช้ากลางวันเย็นนะครับแต่ว่าโดยหลักๆอ่ะกลางวันก็น่าจะคนเยอะอยู่แล้ว
ใช่คนจะเยอะตอนกลางวัน
ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวที่อยากจะลองอันนี้ เคยลองแล้วครับ ลองอันนี้แล้วกัน อันนี้นี่ไม่ธรรมดานะมันเป็นชีสเนาะ
หอยเชลล์อบชีสครับ
โอ้โห อ๋อเหรอ
ใช่
เมื่อกี้มองผ่านๆว่ากุ้งผสมกับหอยเชลล์ หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก
หอยเชลล์ล้วนๆเลย
ดู เดี๋ยว ดูดิเมื่อกี้ผมนึกว่ากุ้งมันงออยู่ที่หอยเชลล์ ไอ้ยา ตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่มากเนื้อแน่นด้วยดูฮะดู ใหญ่ไหมล่ะ ที่มือ โหเยี่ยมเลย รสชาติดีครับ เป็นหอยเชลล์อบชีสนะครับก็ แล้วแต่ ว่าชอบอะไร
ครับก็เลือกได้เลย
มาเลือกเลย
ช้อปปิ้งได้เลย
เลือกหยิบใส่ถาดแล้วก็เดี๋ยวเขาเอาไปนึ่งมาให้นะครับก็ เดี๋ยวยังมีเมนูอีกหลายอย่าง
ครับ
เมนูนั้นก็จะเป็นพวกอะไรบ้างอะไปกุเต๋
พวกหม้อดินครับบักกุเตใช่มีบักกุเตมีเนื้อตุ๋นแล้วก็สามชั้นหม้อดินสามชั้นหม้อดินก็
อ๋อหม้อดิน
จะเป็นข้าวหยกครับ
อาเขาหยก
ใช่
โอเคเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานติ่มซำก่อนครับ เยี่ยมเลย แล้วก็ราคาไม่แพงครับ เยี่ยมมาก ต่อเอา โอเค นี่มาแล้วครับอันนี้ก็เป็นแบบ พระเอกเหมือนกันนะครับของที่นี่เป็นเรียกว่าเป็นพระรองดีกว่าพระเอกเป็นติ่มซำ <laughs> แต่เป็นพระรองที่แบบหน้าตาดีนะครับดูฮะอันนี้คือไปกุเต๋ใช่ไหม
<laughs> ครับ บักกุเตครับ
ไปกุเต๋
บักกุเตอันนี้จะเป็นสูตรน้ำใสนะครับ ใช่
ดูฮะ
เป็นสไตล์ฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนด้วยแล้วก็มียาจีน
ครับ ใช่
มีเห็ดหอม มีเห็ดเข็มทองนะครับที่สำคัญคือถ้าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะต้องน้ำซุปเนี่ยมันจะต้องอร่อย ชิมน้ำซุปก่อน
อย่างแรกคือยกมาต้องหอมก่อน
ต้องได้กลิ่น
ใช่กลิ่นยาจีนต้องมาครับ
ฟินครับ ก็กินกับข้าวสวย
ใช่
แต่ว่าอันนี้เรารีวิวนะครับไม่จำเป็นเดี๋ยวชิมตัวนี้ ชิมตัวเห็ด เข็มทองครับน้ำซุปอร่อยมากนะ กลิ่นหอมจริงครับพอดี ในคลิปอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่ตอนนี้ตากล้องได้กลิ่น ครับ เยี่ยมเลย สุดยอด คือบอกเลยว่า บรรยากาศเหมือนภัตตาคารจีนย่อมๆบรรยากาศนี่ดีอยู่แล้วอาหารนี่เยอะมากและราคามันไม่ได้แพง
ครับที่ไม่ได้แพงมากเพราะว่าที่บ้านทำกันเองใช่ครับเพราะว่าเนี่ยญาติพี่น้อง
ครับ ก็มาช่วยกันทำ
อยู่ส่วนใหญ่ใช่ก็ทำกันเอง
ก็ดีนะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรฮะอุตสาหกรรมในครอบครัวในครัวเรือนก็ช่วยกันทำ
ครับ พี่ป้าน้าอาอยู่ในครัว
เห็นปั้นมันจะมีปั้นเขาจะปั้น
ปั้นขนมจีบ
ขนมจีบกันนะฮะปั้นเสร็จแล้วก็เอาไปใส่เข่งแล้วก็เตรียมเอาไปนึ่งเพื่อจะขายให้กับเอาไว้บริการลูกค้านะอ้าวอันนี้โอเคแล้วถัดมา
อันนี้ ข้าวหยกครับ
เขาหยก เดี๋ยวผมตักให้ดูเขาหยกนี่มันจะมีความเป็นเหมือนข้นๆดูหมูฮะ โอ้โหนี่เป็นหมูสามชั้นน่ะ มันจะคล้ายๆเหมือนพะโล้นะ แต่ไม่ใช่
ครับมันจะมีผักกาดดอง
เยี่ยมครับ เยี่ยมเลยอ่ะ แล้วดูหมูเนี่ยไม่ต้องทานอ่ะไม่ต้องรีวิวอ่ะรู้แล้วมันนุ่มแน่นอนพอแค่คีบมันเนี่ยมันยังแบบ เนี่ย ละลาย ละลายเลยครับไม่ต้องเคี้ยว นี่อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยครับ มันมีเนี่ยพวกผักกาดดองมีผักอะไรอยู่อันนี้ใส่ยาจีนได้ไหม
ใส่ครับใส่บางอย่างใช่
แต่นิดหน่อย นี่ครับ เขาหยก อันนี้ก็กินกับข้าวแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มนะครับมันจะเป็นน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มแบบแซ่บๆหน่อยคล้ายๆ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดใช่เพื่อจะกินเพื่อจะแก้เลี่ยน หรือบางคนอาจจะชอบเผ็ดนิดนึงนะฮะ เป็น สุดยอด ครับเอาอันนี้สงสัยต้องให้เบสอธิบาย ไม่เป็นไรอยู่ไหนก็ได้ครับ
ได้ครับอันนี้จะเป็น
สลับกัน
เนื้อตุ๋นหม้อดินครับ
เนื้อตุ๋นหม้อดิน
ครับ
อันนี้มันวิธีการมันจะเหมือนกับ
มันจะคล้ายๆกับบากุเต
ออกคล้ายแต่ว่าทำจากเนื้อ
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็เน้นเครื่องจีนเครื่องยาจีน
นี่ฮะแต่ว่าเป็นเนื้อวัว
ครับ
ชิ้นใหญ่
มีเอ็นแก้วด้วย
เหรอ
ครับถ้าใส่เนื้อเขาก็จะชอบเอ็นแก้วกัน
โอ้โหนี่แค่กลิ่นเนื้อนี่คนกินเนื้อนี่ชอบเลยอ่ะเนี่ยมีเอ็นด้วยมันเหมือนเนื้อตุ๋นแล้วแหละ
ใช่ใช่เหมือนเนื้อตุ๋น
มันคือเนื้อตุ๋นหม้อดิน นะฮะนี่เดี๋ยวตักอันนี้ให้ดูนี่เอ็นแก้วอยู่นี่ นี่ แล้วก็เนื้อ นะครับ สุดยอด แต่อันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องรับประทาน <laughs> ครับแต่ดูเห็นเลยเนี่ยเนื้อนี่แบบชิ้นใหญ่แล้วมีเอ็นแทรกอยู่นี่อันนี้อร่อยแน่นอนถ้าคนชอบทานเนื้อนะครับยังไม่หมดฮะเพราะว่าขายตอนเช้าด้วยมันมีนี่อีกไข่กระทะ
ใช่อาหารเช้า
ไข่กระทะก็มี ดูเป็นอาหารเช้าของทางใต้
ครับ
นะเขาจะกินไก่กระทะกับติ่มซำกันนะครับ
แล้วก็จะมีชุดพวงเดี๋ยวชุดพวงมาสักครู่
ชุดพวงเดี๋ยวชุดพวงมาเดี๋ยวนี่มีข้าวผัดอีกข้าวผัดปู
ครับ
ขายนี่ไม่แบ่งคนอื่นขายเลยนะครับ <laughs> มีทุกเมนูจริงๆสุดยอดเลยหรือเราชอบกินอะไรเนาะเราก็เอามาไว้ที่ร้านเรา
คิดรายได้ก็ใส่มาครับ
คนแซ่เจงนี่สุดยอดครับเดี๋ยวขอชิมข้าวผัดปูนิดหนึ่งปูเขาให้เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆก้อนๆอย่างนี้เลยนี่เนี่ย ดูสิฮะ แย่แล้ว เดี๋ยวคำหนึ่ง อร่อย อร่อย กินกับน้ำแกงกับไปกุเต๋กับติ่มซำนะครับเดี๋ยวยังไม่หมดมันจะมีเรื่องของ พวงเมื่อกี้ที่บอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าพวงอะไร ครับ เยี่ยมเลย ชอบอันนี้ นี่คือพวงเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือน พวงอาหารเช้า ส่วนอันนี้เป็นแบบเหมือนซอสนะฮะนี่
อันนี้
ทางใต้เขามากันแบบนี้
ใช่ครับที่ร้านจะเรียกพวงเก๋าครับ
พวง
พวงเก๋า
เก๋า
ใช่ชุดพวงเก๋าคนแซ่เจ็งอันนี้มันจะเป็นชานมแล้วด้านบนจะเป็นกาแฟครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่เป็นชานม คนๆนิดนึง
ชาชานมผสมกาแฟ
ผสมกาแฟด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นสูตร ไม่ใช่หรือเขากินกันแบบนี้
อันนี้ มีคนทานแบบนี้ก็มีครับ
อ๋อมีเอานี่ไงเอามีกลิ่นกาแฟ
ใช่
มันจะขมขมกาแฟ
ใช่
ขมขมมันๆอ่ะหวานหวานอันนี้เอาแปลกดี เอาชาไปผสมกาแฟกับนมนะฮะ
อันนี้ก็ชาใต้
เยี่ยมเลยแล้วก็มีไข่ลวกมีชาจีน
ชาจีน
อันนี้ก็เป็นขนมปัง
ครับ
เป็นอาหารเช้าแบบ พวง
ครับ
หรือเราก็ทานกับไข่กระทะ
เนี่ยครับ
มันก็มาด้วยกัน
พวกสภากาแฟ
ตอนเช้าๆ
ใช่
นั่งสนทนากันคุยกันนะครับ
จิบกาแฟครับ
แม่ เช้าจรดเย็นครับมาที่นี่เลยรับรองว่าไม่มีเบื่อ
ครับ
ไม่มีหิวนะครับ
มีอาหารอย่างอื่นอีกเยอะแยะ
ยังไม่หมดเดี๋ยวมาเอาอย่างนี้ให้แฟนคลับมาดูเองดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าถ้ารีวิวทั้งหมดนี่ต้องเป็น3
ใช่ครับ
EP นะฮะอ่ะเดี๋ยวมีของหวานอีกเดี๋ยวผมขอรับประทาน ไข่กระทะตรงนี้ก่อนกับพวงอาหารเช้านะครับเดี๋ยวมีของหวานครับ สุดยอดเลยอ่ะ ชอบชอบชอบนี่อันนี้ดีจัง ขมๆนิดนึง ของคาวอันแบบมากมายเต็มโต๊ะไปหมดแล้วมาถึงของหวานบ้างครับนี่อันนี้เป็น signature เป็น <coughs> recommend ของร้าน
ซาลาเปาทอด
คนแซ่เจ็งนะครับซาลาเปาทอดได้ข่าวว่าข้างในเนี่ยมีไส้ลาวาด้วย
ครีมลาวาครับ
ดูครับดูนี่ อันนี้ก็ได้ลองแล้วแล้วอร่อยมากด้วยเดี๋ยวผมตักให้ดู นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องดูใกล้ๆนี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บดูฮะนี่ดูไส้เขาซะก่อน ดูไส้เขาซะก่อนไส้ทะลักออกมาเลย นะครับ <coughs> แล้วรสชาติอร่อยแล้วก็มีนมข้นหวานด้วย
ครับ
เผื่อมันยังหวานไม่พอ
<laughs>
<laughs> ยังหวานไม่พอนะฮะ ก็แล้วแต่ชอบเดี๋ยวชิมหน่อยฮะ อันนี้มันฟินจริง มันคือ ซาลาเปาไส้ครีมลาวาที่เอาไปทอดอีกที แล้วมันแป้งมันนุ่มมาก ตัวไส้นี่แบบเข้มข้นเลยแหละไส้นี่แบบสุดยอดเลย ไส้ลาวาเนี่ยมันน่าจะมีส่วนผสมของไข่
ครับเป็นไข่แดงลาวา
เยอะ ไข่แดงลาวาเยอะ ฟินครับ ขอบอกต้องมาลอง ไม่ไกลครับอยู่รามอินทรา ส่วนอันนี้ มันคือขนมปัง นึ่ง จิ้มสังขยาสังขยาเห็นบอกว่าทำเองด้วย
ครับที่ร้านทำเอง
ดูสิฮะนี่ ดูความเขียว เขียวนี่แบบว่า เหมือนมัทฉะเลย ขนมปังนุ่มมาก
ครับ
นุ่มจริง อันนี้อร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ คือเอาไว้ง่ายแล้วก็มีชากาแฟ
ครับ
เพื่อจะกินกับของหวานหรือกินกับอาหารนะครับ
ของหวานก็มีไอติมไข่แข็งก็มีครับ
มีไอติมไข่แข็งด้วย
ครับ <laughs> แล้วก็มีพวก
โอ้โหสุดยอดจริงครับร้านนี้
มีทับทิมกรอบเต้าถึง
ทับทิมกรอบตัวถึงอีก
บัวลอยน้ำขิง ครับ
เรียกว่า ภัตตาคารครับใช้ว่าร้านอาหารภัตตาคาร นะฮะ ก็ฝากร้านนี้ด้วยครับ คนแซ่เจ็ง
ครับ
ติ่มซำทำสด
ใช่
กับอาหาร จีนอีกนานาชนิดของหวานเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ปักหมุดมาได้
ครับอยู่รามอินทรา19แยก14นะครับ
อืม <coughs> ครับ
ก็ร้านจะเปิด ถ้าวันธรรมดานะครับจันทร์ถึงศุกร์จะเปิด9โมงเช้า
อ่า
ครัวปิดทุ่มครึ่งครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด8โมงเช้า
อ๋อเปิดเช้า 8 โมงเช้าเลย
ใช่ครับแล้วก็ ครัวปิดทุ่มครึ่งเหมือนกัน
โอ้โห
ร้านจะหยุดทุกวันพุธครับ
เอาอยู่ที่วันพุธนะครับ
ใช่ครับ
วันพุธไม่ต้องมานะครับ ร้านปิดนะครับ ง่ายมากอยู่ใกล้รามอินทรามากเข้ามาในซอยนิดเดียวเอง
ประมาณ800เมตร
800 เมตรแล้วก็มีที่จอดรถรอบไปหมดนะครับ
ครับ ครับมีด้านหลังมีลานจอด
สะดวกสบายนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณ ร้านคนแซ่เจ็งติ่มซำขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณคุณแมนมากครับ
เดี๋ยวผมขอรับประทานต่อนะครับ สุดยอดเลย ต้องมา โอ้โห เป็นไงฮะสำหรับร้านนี้ คนแซ่เจ็งติ่มซำทำสดนะฮะ มากันได้นะครับ แขกตามดอยแฟนคลับนะครับ อยู่มาง่ายมากอยู่รามอินทรานะครับ ซอย 19 แยก 14 อย่างที่ผมบอกจอดรถสบาย แล้วก็ มากันนะฮะ เพราะว่าผมว่าอาหารจีนที่เป็นสไตล์ติ่มซำทุกวันนี้มันก็หาทานยากนะครับในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพง ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับร้านนี้คนแซ่เจ็งติ่มซำทำสดครับผม เอา ฝากอีกเรื่องนึงครับ คือถ้าใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยอยากจะแนะนำให้กับรายการแขกตามดอยไปถ่ายทำไปรีวิวนะครับ ก็ บอกมาแจ้งมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ที่สำคัญคือต้องอร่อยนะครับ สุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานของผม ขอบคุณนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ